สงการนี้ใครเป็นได้แค่คนคุย เป็นไม่ส่วนตัวม่่นดนซอร์มีสอันใช่ไหมคะเป็นดูอ้แ่ดูอเป็นไม่ส่วนตัวของเดนเซอร์เลยให้สนกับการที่ซื้อใหม่ให้หนึ่งผลงานเพลงม่ไม่กับคนได้แค่คนเดียวคนเดียวซิก็เดียวไม่ต้องขอกซิงค์คู่เราเด่นเลยซิงก็เดี่ยวตคัมยางเพอะไรไหมคะไปกนเราก็ร้องไปเลยเราร้องไปเลยเรานำเสนอผลงานเพลงอ่ะ นำเสนอพี่ๆเขาจะได้ช่วยเดี๋ยวนี้คนเยอะนะคลิกด,ดูว่าถ้ามิ้นร้องเพลงออกไปนะเนี่ยมีถ่ายทอดด้วยไหมแล้วเกิดเออคนเยอะแบบเขาได้เห็นพลังเสียงของเราอะ่ะทีนี้แหละดังดังแน่ดังนะดังเส้นบางๆ้ <c oughs> พอเสียงของเบอร์ดหนเ รีบขึ้นรีบจบอัลจฉริยะเออเนาะนี่สิถึงเรียกว่าจะเป็นหัวหน้าคนได้ก็มีการวางแผนเชียบคมมากแล้วคุณจะส่งต่อให้ใครน้องต่อคะอ่าใครถึงมาอยู่คะนัก้อมชายข้อเสียงต่อมูอนักล้องชายใอคเฮ้นแต่สองคนนี้เข้ามาเป็นคู่กันอะ้อมชาเเค อารมณันก็ไปกเาไปไยก่ยังไงก็เกิดจริงไปออ่ะอไปไปเดี๋ยวะม้วนเดี๋ยวเดี๋ไปยู่ไปันกทีที่เราซ้อมด้วยกันมาเดี๋ยวถ้าวันนี้เราร้องดีเราเกิดนะเราดังเลยนะมีอย่างรับเกิดกับดับไปเลยเกิดยังไงก็เกิดซสูเกิดได้อนเกิดเกิดใหม่สัสีครับภางจินน ผมอ้ยยังนั่งก็ผมขออีกอะที่ไรไม่ขอ,อขอเสียงอย่างเดียวเออแล้วเ,เป็นได้ขอเสียงไหนเลยได้เลยครับได้เลยแล้วใครดูด้วยหรอคุณเนี่ยคุณอยา่าเพิ่งพูดสอนคนหน้าคนหน้าพูดอยู่ครับอ่าแต่แป๊บเดียอ่าใครใครอยากฟังบีบีร้องเพลงแม่ห้างบ้างคร<ม>ับผม ุณให่คุณจะร้องเพลงอะไรคะเร็วเร็วเจะรองกับเลาคอย่างงี้คุณเนมไม่ไม่ได้เกิดาเป็นรายไม่เป็นไรผมให้เพื่อนได้เกิดเสมอไปเนมเป็นแดนเซอร์ใช่ไผมเสียสละให้แม่ที่ดีคือแม่ฮ้งมาแม่ฮ้าง